สวัสดีค่ะ แม่ขวัญจ้า มากิน ก๋วยเตี๋ยว เป็นเนื้อตุ๋นแล้วก็ <laughs> ลูกชิ้นปลาค่ะ ใส่แบบว่า ใส่เท่าที่มี ผักกะเล็กน้อย กินกันกินกัน ชามเล็กๆชามเล็กๆเส้นสำหรับสองคนนะ กินผู้เดียวเลย เนื้อเปื่อย อันนี้เป็นเส้นบุกค่ะ จะคล้ายๆเส้นหมี่เหลืองเลย เส้นบุกรุ่นนี้ เนี่ย เนื้อเปื่อย เนื้อเปื่อย น่ากินมาก เนื้อเปื่อยแบบมีกระดูกอ่อนนำ เคี้ยวกรุบกรุบ ครับ ใกล้กลับเมืองไทยแล้วค่ะ กลับวันที่2 กุมภาฮอดวันที่3 กุมภาจ้ะ เนื้อเปื่อยดีดีจ้ะ เส้นคล้ายๆเส้นหมี่เหลืองอะค่ะ เป็นเส้นบุก ที่0แคลอรี่ ที่บ่มีพลังงาน มักกินค่ะ แต่ว่าก็ ผู้หญิงเนาะก็ย้านอ้วน ย้านอ้วนไปกว่านี้นะ นี่ก็อ้วนแล้ว อย่าว่าแบบ อ้วนไปหลายกะ <laughs> อ้วนๆก็น่ารักไปอีกแบบค่ะ แต่ว่ากะ ถ้าลดได้ก็อยากลดเนาะค่ะ ผู้หญิงเฮา แต่ว่ามันลดยาก ลดยาก ลดบ่ได้ คนมักกินคือแม่ขวัญเนี่ย มักกิน มักหวาน มักหยังซี้ ลดยากอีหลี อยากบอกว่ามีถั่วป่นนำ ฝรั่งเขามักกินถั่วกันนะ ถั่วจ้ะ เอาถั่วฝรั่งเนี่ยมาทุบ ทุบ ทุบใส่ มันเคี้ยวยำกรุบกรุบดีจ้ะ ถั่วฝรั่ง เพราะว่า ใส่ถั่วฝรั่งต้องระวัง มันนั่นนะ มันเค็ม <laughs> กับเผื่อเค็มในถั่วน้อยหนึ่ง กินกับสุกี้ กับแบบก๋วยเตี๋ยว กับสุกี้เย็นตาโฟแซ่บนะ ลูกชิ้นปลา ซื้ออยู่ร้านไทย ร้านจีน ร้านพม่า มีขาย เนี่ย กินใส่ซ้อนมันจะได้น้ำซุปนำ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็มักแต่ว่าแม่ขวัญเป็นคนมักกินเส้นว่ะ มักก๋วยเตี๋ยวมักก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวต้มยำจั่งซี้ คล้ายๆจั่งซี้ก็แซ่บ ถึกเผ็ดแน่บ่ได้ น้ำมูกไหล เพราะว่าถ้าเผ็ดหนักๆสิ น้ำตาไหลนำค่ะ นี่เป็นซี่โครงเนื้อค่ะ ซื้ออยู่ร้านแขก เขาเชือดเอง แต่ว่าบ่ค่อยเห็นเครื่องในปานใดค่ะงัว อึดอยู่อึดอยู่ ว่า ซื้อมาแต่ปีใหม่ว่ามันสิไปบ้านใหม่แล้ว กระดูกเนื้อกระดูกงัวกระดูกเนื้อจ้ะ เห็นบ่ซี่โครง เพราะว่า แช่แข็งไว้นอกบ้าน ดีว่าอากาศมันเย็นนะ เลยยังได้กินอยู่ แม่ขวัญกินรสส้มๆหวานๆ แต่ว่าหวานๆหน่อยนะ <laughs> ก็กินน้ำตาลจังว่าจ้ะ น้ำตาลที่แบบว่า บ่มีแคลอรี่ บ่มีแป้ง บ่มีคาร์โบไฮเดรต แล้วก็บ่กระตุ้นอินซูลิน ช่วงนี้ถ้าแบบว่าเย็นจัดๆจั่งซี้ สาวๆอยู่นี่เขาก็จะล้างตู้เย็น ล้างช่องฟรีซ คือเอาของในช่องฟรีซออกไปไว้นอกบ้าน แล้วก็ล้างช่องแช่แข็ง ว่านอกบ้านมันเย็นเป็นน้ำแข็งนะ แม่ขวัญบ่ทันล้างค่ะ ของหลายโพด เดี๋ยวขนเห็ดเผิ้งแช่แข็งกลับเมืองไทยก่อน ตู้ก็สิว่างหลาย เดี๋ยวค่อยล้าง ลีโอ ลีโอ ใหญ่มาก ครับ ยำถือบักถั่วป่นกรุบกรุบกรุบ เกลี้ยงเกลี้ยง เกลี้ยงตับ แซ่บมาก ค่ะ เป็นคนกินหลายนะ แต่ค่อยๆกินหน่อยๆหน่อยๆก็พอมันสิหดเด้พี่น้อง ฮู้อยู่ เฮ็ดบ่ได้ <laughs> หยังดอกไว้ลูก หยังดอกครับ เดี๋ยวแม่เอาตับให้กิน เดี๋ยวแม่เอาตับให้กินหมา โอเคค่ะ คลิปนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีสุผู้สุคน บ๊ายบาย สำบายดีสุผู้สุคนนะจ้า กินข้าวแซ่บนอนหลับ กินข้าวแซ่บนอนหลับ บ๊ายบาย